นี่คือทักษะที่ปรมาจารย์ซวนเฉิงสอนให้พวกเราอย่างนั้นเหรอ ซวนเฉิงเขาสามารถจัดการกับเหล่าปีศาจทั้งหมดได้เลยอย่างนั้นหรือ ปรากฏว่าวิชาการต่อสู้เหล่านี้เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเฉินซวนสอนให้อย่างนั้นเหรอ ว้าว ท่านบรรพบุรุษจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว
ภารกิจใหม่ปล่อยให้เมืองเทียนสุยจัดการกับการกดขี่ข่มเหงของกลุ่มปีศาจ และขอให้ท่านจัดการกับเมืองปีศาจทั้งหกเพื่อที่กลุ่มปีศาจจะได้ไม่คุกคามเมืองเทียนสุยอีกต่อไป รางวัลภารกิจท่านจะสามารถควบคุมพลังอยู่ยงคงกระพันของท่านได้ง่ายขึ้น
ช่างน่าสนใจดีนี่ นี่แสดงว่าระบบกำลังขอให้ข้าออกไปนอกเมืองเพื่อจัดการกับกลุ่มปีศาจทั้งหกอย่างนั้นเหรอ ทุกคนข้าจะออกไปจัดการกับกลุ่มปีศาจทั้งหกและข้าขอฝากเมืองเทียนสุยให้ทุกคนดูแลด้วยล่ะ และวันนี้พวกเจ้าทุกคนก็ได้เรียนรู้ทักษะในการต่อสู้กับเผ่าปีศาจ ต่อไปหากมีกลุ่มปีศาจเข้ามาบุกโจมตีพวกเจ้าต้องรู้จักปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเข้าใจไหม ส่วนเฉิงนี่เจ้าจะไปตกสู้กับเหยาซูจริงๆอย่างนั้นเหรอ ทุกคนไม่ต้องกังวลไปข้าได้รับคำสั่งจากบรรพบุรุษเฉินซวน พี่เขยข้าเชื่อในตัวท่านนะ ณเมืองทะเลทราย ท่านไม่ดีแล้วมีเรื่องแล้ว มีข่าวลือว่าเจ้าเมืองเทียนสุยได้รับแต่งตั้งใหม่จะมาที่นี่เพื่อฆ่าท่าน แล้วมีข่าวลือว่ากันว่าเจ้าเมืองมนุษย์นั้นมีพลังที่สุดยอด เจ้ากล้าดียังไงมาตักเตือนกษัตริย์ผู้นี้ ก็แค่เผ่าพันธุ์มนุษย์มันคู่ควรให้เจ้าเมืองอย่างข้าต้องระมัดระวังตัวหรือเปล่า แม้ว่าเจ้าเมืองของเผ่าพันธุ์มนุษย์จะมาที่นี่ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะเปิดประตูเมืองต้อนรับมัน และราชาองค์นี้จะบอกให้มันได้รู้ว่าเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดนั้นมันโหดร้ายขนาดไหน วันรุ่งขึ้นณเมืองปีศาจแห่งแรกเมืองทะเลทราย นี่มันเป็นเมืองปีศาจจริงๆอย่างนั้นหรือว่าข้ามาผิดเมืองกันนะ และทำไมเมืองแห่งนี้ถึงดูยากจนนักนะ สิ่งนี้มันจะสามารถจัดการกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างนั้นหรือ ในที่สุดเจ้ามนุษย์สารเลวนั่นก็มา รีบไปบอกเจ้าเมือง เฮ้ๆพวกเรามาจัดการกับมันก่อนเลยดีไหม สี่ผู้พิทักษ์แห่งเมืองทะเลทรายระดับเต๋าขั้นที่3ท่านเจ้าเมืองมีรายงานจากสี่ผู้พิทักษ์ สี่ผู้พิทักษ์ของเราได้รายงานมาว่าตอนนี้เจ้ามนุษย์หญิงยโสคนนั้นได้มาที่เมืองแห่งนี้แล้ว <laughs> ผู้พิทักษ์เมืองของข้าคือปีศาจที่ข้าเลือกสรรมาอย่างดี การที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ตัวน้อยพวกนั้นมาเจอเขาก็คงจะไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้วใช่หรือไม่ มีรายงานเข้ามาอีกแล้วท่าน จะต้องมีเรื่องรายงานอะไรกับข้าอีกอย่างนั้นหรือ หากเป็นข่าวการเสียชีวิตของเจ้าเมืองของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มันก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ไม่ เจ้าเมืองของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังไม่ตายแต่ในทางกลับกัน แม่ทัพทั้งสี่ของเราถูกฆ่าตาย อะไรเนาะ ก่อนหน้านี้เนื่องจากผู้คนในเมืองเทียนสุยรู้จักตัวตนของข้า พวกเขาจึงจำกัดการกระทำของข้า แต่สถานที่แห่งนี้ไม่มีใครรู้จักข้า ในที่สุดข้าก็สามารถทำทุกอย่างได้ตามต้องการมากขึ้น อย่างไรก็ตามการที่มีอยู่ของปีศาจนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี การที่จะทำลายเมืองปีศาจนี้โดยการตบเพียงครั้งเดียวมันก็ พี่ชายท่านสนใจใบไม้หรือไม่ หากว่าท่านไม่มีใบไม้ปกคลุมแดด ท่านอาจจะตายก็ได้นะ เสี่ยวหวงนี่เจ้าทำอะไรนะกลับมานี่เร็วๆ นั่นคือเผ่าพันธุ์มนุษย์นะ เขาเพิ่งฆ่าเจ้าหน้าที่ผู้รักษาเมืองของเราไป แต่เขาคนนี้ฆ่าทหารรักษาเมืองที่ฆ่าพ่อแม่ของข้า เขาเป็นคนดี เจ้ากลับมาเถอะอยู่นั่นมันอันตราย เขาอาจจะฆ่าเจ้าได้นะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องการน้ำสินะ ข้ามีน้ำอยู่ที่นี่ เจ้าต้องการจะซื้อมันหรือไม่ ว้าว นี่มันน้ำจริงๆด้วย ท่านไปเอาน้ำนี่มาจากที่ใดกัน เด็กๆไม่ควรจะอดน้ำนะ ทำไมเจ้าถึงดูขาดแคลนน้ำจัง มันเป็นเพราะว่า เพราะเจ้าเมืองได้ยึดแหล่งน้ำทั้งหมดไว้ และไม่ยอมปล่อยน้ำให้กับพวกเราได้ใช้ และพ่อแม่ของข้าก็ได้กระหายน้ำจนตาย และน้ำที่เมืองแห่งนี้ก็แพงมากภายใต้การควบคุมของเจ้าเมือง ระบบไม่ใช่ว่าเมืองแห่งนี้มีแต่สัตว์ประหลาดที่ดุร้ายไม่ใช่อย่างนั้นหรือ
เผ่าพันธุ์มอนสเตอร์ก็เหมือนกับเผ่าพันธุ์มนุษย์มีทั้งดีและร้าย
นี่เพื่อนตัวน้อยของข้า พอดีว่าข้ารู้สึกร้อนแดดนะ เอาเป็นว่าข้าขอแลกน้ำกับใบตองจะได้ไหม นี่ท่านต้องการแลกจริงๆอย่างนั้นเหรอ ข้าขอบคุณท่านมาก เอาละหากพวกเจ้าต้องการน้ำก็เอาใบตองมาแลกกับน้ำให้หมดเลย ข้ารู้สึกร้อนแดดนะ มนุษย์คนนี้เขายอมแลกเปลี่ยนน้ำกับใบตองเพียงใบเดียวอย่างนั้นเหรอ พวกเราต้องการแลกเปลี่ยนมัน ขอบคุณท่านมากผู้มีพระคุณ ผู้ใดที่กล้ามาค้าขายกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ในเมืองทะเลทรายแห่งนี้มันจะต้องตาย และน้ำก็สามารถหาซื้อได้จากเจ้าเมืองเพียงเท่านั้น ถ้าพวกเจ้าไม่อยากตายก็จงทิ้งน้ำของเผ่าพันธุ์มนุษย์ลงไปซะ จบแล้วจอมพลทั้งสามอยู่ที่นี่ พวกเรายอมแล้ว ไม่ ถ้าตอนนี้ข้าไม่เอาน้ำไปให้ปู่ของข้า ปู่ของข้าจะต้องตาย เสี่ยวหวงเจ้ากลับมานะ เจ้าจะถูกข้าเอา ให้ตายเถอะข้าเพิ่งบอกไปเมื่อกี้กล้าดียังไงมาใช้น้ำของพวกมนุษย์ จอมพลปีศาจอินทรีระดับจักรพรรดิเต๋าขั้นที่สี่ วันนี้ข้าจะแสดงให้เห็นถึงตัวอย่างที่กล้ามาขัดขืนคำสั่งของข้า ไปให้พ้น อะไรกันจอมพลอินทรีระดับจักรพรรดิเต๋าขั้นที่สี่ตายแล้วอย่างนั้นเหรอ พวกเขาก็ต้องการน้ำเพียงเล็กน้อยเพื่อความอยู่รอด พวกเจ้าจะฆ่าเขาทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ และพวกเขาคือลูกค้าของข้า หากใครผู้ใดกล้ามาขัดขวางลูกค้าของข้ามันจะต้องตาย อวดดีนักนะ เจ้าคือเจ้าเมืองคนใหม่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์สินะ เจ้านกอินทรีนั่นมันประเมินเจ้าต่ำไปอย่าชะล่าใจไปซะล่ะ อูฐปีศาจระดับจักรพรรดิเต่าขั้นที่สี่ กระสุนน้ำ <laughs> เป็นยังไงล่ะ เจอกระสุนน้ำของข้าเข้าไป ข้าคิดว่าเจ้าเมืองเทียนซุยผู้นี้มันคงจะตายไปแล้ว นี่เจ้าระวังข้างหลัง ที่นี่ก็มีน้ำน้อยมากพอแล้ว เจ้ายังสามารถใช้น้ำเพื่อโจมตีอีกอย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีน้ำมากเกินไปแล้วสินะ นี่เจ้าจะทำอะไรนะ อะไรกันเนี่ย เผ่าพันธุ์มนุษย์นี้ดูท่าจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ข้าขอสั่งสอนอะไรเจ้าสักอย่าง ในเมืองที่ขาดแคลนน้ำเช่นนี้ การที่เจ้ามาใช้น้ำสิ้นเปลืองแบบนี้ รู้หรือไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร ในเมื่อในตัวเจ้ามีน้ำเก็บไว้มากมาย ข้าก็จะขอบีบน้ำทั้งหมดออกมา ไม่นะ ช่วยข้าด้วย น้ำในตัวเจ้าทั้งหมดข้าขอรับไปละนะ